Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gold. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded.
ครับสวัสดีครับช่องเลนอินดี้ครับขอเปิดคลิปเป็นทางการที่ปั๊มนี้แล้วกันนะครับ โดยทริปนี้จะไปภูทับเบิกกันนะครับก็ สมาชิกก็จะมี รถผมนะครับ อันนี้ก็มีแก๊งฟอร์ซ่านะครับอันนี้กำลังพี่กระดาท็อปกำลังเตรียมของกันอยู่ครับ ตั้งแต่ตีสี่ละ <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูสมาชิกคันอื่นบ้างครับ เดี๋ยวเราเรามีเป้าหมายว่าจะไปกินหมูกระทะ ที่ภูทับเบิกครับ ไม่รู้ว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่แต่ขี่อย่างนี้น่าจะสามถัง เดี๋ยวเราพักคณะเราพักกันสักครู่นะครับ นี่ <coughs> นี่ก็เป็นรถสมาชิกของเรา ครับผม นี่ดูเพื่อนๆเราก็พักพักอยู่ระหว่างทางนะครับ นะครับได้คอนเทนต์ไปแล้วนะครับ
ได้คอนเทนต์ไปแล้วหนึ่ง
ได้คอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ไปแล้วหนึ่งเครื่อง
มีซิมมีก็ไกลแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร
<laughs>
มีซิมใครมี
มาถึงอำเภอวิเชียรบุรีครับเฮ้ย เป็นอำเภอหรือจังหวัดวะ
รถขวางเขาหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่
อ๋อเจ้าของร้าน
วิเชียรนี่มันเป็นจังหวัดหรืออำเภอ
อำเภอ
อ๋อ
อำเภอวิเชียร
จังหวัด
<laughs>
ไม่น่ามีนะที่เท่าที่ผมเรียนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพักกินไก่วิเชียรสักครู่ครับนี่เดี๋ยวคณะ
ของแท้
<laughs> นะครับเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เราเราหนทางยาวไกลนะครับ
ปรับไปแค่ที่เราจะ
อ๋อ
ไปกางเต็นท์
ลืมมันขึ้นจากฝั่งฝั่งเรา
เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับอีกประมาณหกสิบโลก็จะไปถึงภูทับเบิกแล้วนะครับ
แต่ว่าถ้ามันแยกไปภูทับเบิกไปอีกทาง
พักสักครู่ <laughs> อันนี้ meeting กันก่อนครับว่าจะกินอะไรกันดี ยังไม่ลงตัว
อยู่ได้ไหมรถอยู่บนดอย
เทิร์น เทิร์นเกียร์สองไม่ขึ้นเลยเกือบ
ได้อยู่ ได้อยู่เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ใช่
น่าจะ
เนี่ยถ้าเดินขึ้นไปตรงนี้จะมองเห็นเลยเป็นมันจะเป็นโนนนั่นเลยโนนเดียวน่ะวิวสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ไหม
โลกว่าร้อยกับ เก้าร้อย
นำไปเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าใกล้ๆเนี่ยค่อยๆอ่ะถ้าจะลงมาอย่าอย่าเร่งอย่าเลยอีก
นำเลย
<laughs> นำเลย
เดี๋ยวเลยเอาคนเอาคน
<laughs> นำเลย
นำเลยถ้าผมนำนี่ถึงล่างเลยนะทีนี้
อันนี้นำเลยคือไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย
ผมก็เข้าใจว่าพี่ส้มนำหน้ามาผมเห็นออกจากเซเว่นพี่ส้มมาก่อน
ผมคิดว่าเกียงอยู่หลังผมนะ
คนนึงก็เลขหาคนนึงก็จะรอทีนี้
ผมได้มาถึงแล้วนะครับนี่ก็กางวาร์ปมาเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือแคมป์ของเราคืนนี้
แวบมาเลย
ภู ภูอะไรนะอ่านเมื่อกี้ลืมละ
อะไรภูฟ้าเพียงดาว
<laughs> อ่าครับมากางอยู่วันนี้ยอดสูงสุดของผาหัวสิงเลย
ไปไปถ่ายพี่จองกับคันแล่นดิ
อ๋อไหนดูเต็นท์เพื่อนๆกันแล้วกันครับว่าของใครจะเป็นไงบ้างครับ นี่ดูหน่วยนะครับดูโคตรชิวครับ แหม
แดด
แดดแต่ว่าอากาศเย็นครับผม
โคตรชิลครับโคตรชิล
แดดเดียวจะแสบหลังแล้วเนี่ยนั่งอยู่แป๊บเดียวเองเนี่ย
ครับ นี่เป็นเต็นท์ของหน่วยนะครับคืนนี้เหลี่ยม วิวหลักล้านอะ
บอกแล้ววิวสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงนี้
อัน อันนั้น เค ทู สีเทานั่นเป็นของท็อปนะครับอันนั้น
ปะทะทอร์นาโด
สีส้มนี่จะเป็นของเกียง ดี ไอ วาย เลยนะช่องเลยนะ
ช่อง ดี ไอ วาย by เกียงหวดครับผม
อ๋อช่อง ดี ไอ วาย บายเกียงห้วนนะครับ นี่แคมป์ของเราจุดสูงสุด ของผาหัวสิง สูงกว่าผาหัวสิงอีกครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะโดนลมหรือเปล่านะครับ
มากับผมไม่ค่อยจะโดนนะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผม ลงไปดูข้างล่างนะครับที่กางเต็นท์ของผม
เสีย
ยังยังโอ้โหใช้โทรศัพท์
อันนี้จะเป็นของแซกกับแฟนนะครับสีส้มข้างล่างนู่นของผม
น้องน้องสาว
อ๋อน้องสาวน้องสาวครับมากับน้องสาว
น้องมา
ทริปแรกทริปแรก <laughs> จะจะมีทริปสองหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้จะเป็นของ ของทีนะครับ อันนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าอยู่ในที่สูงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดผาหัวสิงนะครับนี่จุด ชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
ไม่งั้นหลุด
อ่า นู่นนะครับนู่นคือผาหัวสิงครับ แต่ว่าต้องต้องเดินไปได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแดดค่อยๆแล้วเราลงลงไปเดินเล่นกันนะครับ
ท้ายลมอยู่ทางไหนวะ
อันนี้ท็อปกำลัง ดูเหลี่ยมอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นภูทับเบิกเนาะนู่นนะครับรีสอร์ทเยอะเลย โอ้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไม่เสียแรงที่ขับรถมาตะไกลครับ ตอนนี้ก็ มีหมามาตัวนะครับเจ้าของร้าน เดี๋ยวรอดูดึกๆแล้วกันครับว่าอุณหภูมิจะลงเท่าไหร่นะครับคืนนี้ ถ้าไงเดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็น อันนี้ก็จิบกิจกรรมตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ในแบบเข้าสิงนะครับช่วงนี้
มันมืดว่ะ
<laughs>
ทำไมไม่เหมือนเขา เออทำไมไม่เหมือนเขา ได้ได้ได้อ่าได้ได้ได้แล้ว
ได้ครับได้ได้
แต่แสงก็สวยดีนะตอนนี้
ครับนี้แสงวันนี้ครับพระอาทิตย์จะตกละจะรับสันเข่าไปแล้วครับ อ่าดู
หนึ่งสองสามเปลี่ยนหน่อยกอดอกกันหน่อย
กระโดดกระโดด
อ่ะกระโดดหน่อยหนึ่งสองแล้ว
มันจะ
แรงโดดแล้ว อ่ะโอเคอ่ะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
วิดีโอง่ายสุด
หนึ่งสองสาม
แซ่บนัวหลายอากาศเย็นสบาย
อ่า
โอ้ยจะยิ้มไม่ช่องไง
แต่ละคน
ดาราไว้
นี่ครับ
ถ่ายไว้โอ้ย
ชาบูครับกับ หมูย่างสามชั้นสูตรใหม่นะครับ
กล้องไหนเนี่ยทำไม่ทันแล้ว
เอาถ้วยนี้ไปถ้วยนี้ไปตรงนั้นมันวางไม่ได้
เดี๋ยวทานข้าวกันครับนี่
กำลังแลกน้ำจิ้มกันอยู่เลย
วางวางข้างในก็ได้มั้ย
เป็นไงบ้างเกียงหนาวไหม
นิดหน่อยครับผมยังไม่ยังไม่ถึงกระดูกดำ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีบรรยากาศปาร์ตี้มินิปาร์ตี้ให้รับชม
พอดีเลย ก็ โอ้โหแล้วเพลงนี้ด้วย อันนี้อันนี้
ไม่ไม่
นะไม่ไม่ได้ลบหลู่แบบ ก็ นอน นอนอ่ะไอ้นุ้ยกูนอนแล้วนะก็นอนเตียงคู่เตียงคนละคนละ
ตื่นเช้ามาอยู่เตียงเดียวกันเฉยเลย
เสียกัน
ไม่น่ากลัวแล้วทีนี้
ตัวเธอ อ่ะพักหนึ่งผมตื่นมาตีสี่ ผมหันมาอย่างนี้นี่ตาสบตา ไอ้นี่มอง หันหน้าอันนี้เรื่องจริงเนี่ยนอนมาอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย มองคุยเลยวะนึกในใจมองคุยเลยวะมึงไม่
อันนี้ในมุมมัน
มุมผม มองอะไรกูวะ
กูไม่ได้มองมึง
เออก็กูก็ไม่รู้ไงแต่คือมันรู้อะรู้ด้วยสัญชาตญาณอะถ้าถ้าผมไม่รู้ผมจะรู้อะว่ามันตื่นตีสี่ตีห้า มองทำไมวะ เนี่ยมองเนี้ยมองแบบเหมือนแบบ เหมือนแบบ มึงแบบเห็นอะไรกูอะอะไรเงี้ยเออแต่ผมไม่กล้าทักมัน ผมก็นึกว่ามันมัน มันคงตื่นมาเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยแบบของมัน ตีสี่ตีห้า จนเช้ามันก็ผมก็อาบน้ำผมหลับปกติ นึ่งแนงนึ่งแนง อาบน้ำแต่งตัวนึ่งแนงนึ่งแนง กดลิฟต์ปุ๊บ กูมีอะไรจะบอกมึง อ่ะต่อ
อะไรวะอาจารย์
เออ ไม่มีแล้วก็เคยคุยกันอยู่
อ่ะ
เอ้าผมจะไม่ได้ผมไม่ได้ฟัง
นั่นแหละมันก็มาเฉลยผม
ไม่เคย เห็น คนก้มมามอง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ผมไม่เห็นนะนี่อันนี้
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่นอน
ไม่ใช่เรามองจนเบื่อ มองจนมองจนให้มันชัดว่าเฮ้ยมันใช่จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
คือมันจ้องผมอะแต่ผมรู้แค่นั้นว่ามันจ้อง
สรุปเขามองใครมอง
มองผมผมอะมองนู่นแต่ไอ้ท็อปมันมอง
ผมมองเหมือนแบบ
เข้าใจไหมว่า
มองมุมเดียวกัน
ในในในมุมไอ้ท็อปอะมันมองผมแต่ผมอะไปมองคนอื่นมองที่อื่น
ไม่เห็นเป็นไรวะ
มันเป็นคนโค้งๆมามอง มาจ้อง
ผู้หญิงผู้ชาย
นะ ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ตัวใหญ่มาก
มันก็ลกลักลกลักบอกผมเอ้าแล้วทำไมมึงไม่ปลุก
มาเป็นผ้านี่ไงผ้าม่าน
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะที่ถ้าถ้าถ้าโดยโดย
เป็น
โดยโดยความจริงอ่ะ ผมสำรวจห้องมาแล้วผมเดินมามันจะเป็น
โค้ง
ประตูโค้ง
โค้ง
เป็นเหมือนโรมัน
อ่ะ
ประตูโค้งเป็นทางเข้าห้อง
ก็เรียกว่า
มันก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นทางไอ้มุมเงาโค้งอันนั้นหรือเปล่าที่จ้องมองผม
อ่า
ในมุมหนึ่งถ้ามองเป็นความ
วิทยาศาสตร์นะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นไปได้
เห็นแล้วผล
ใช่ ไม่งั้นไงผมถึงจ้องจนเบื่อไง
จ้องแบบเฮ้ยผมว่า
จนจนแบบ
ไม่หลับไม่นอนมึงขับรถคนเดียวผมให้มันขับรถมอไซค์คนนึง ไม่นอนไอ้เหี้ยมองเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไรกูเนี่ยแบบอยากจะด่ามันนะแบบมึงไม่ขับรถ สรุปไอเห็นนั้นเช้า
ก็เห็นจน
จนหลับเอง
จนไม่อยากเห็นนะ
อ่า
จนจนนอนดีกว่า ขอนอนดีกว่า
ผมก็หันหน้าหนี
ไม่ดูแล้วไม่ดูดีกว่า
ไม่ดู
ขอนอนดีกว่า
ไม่กลัวแล้ว
อ่าผมก็หันหน้าหนีปุ๊บเสร็จอ่า
มันมันไม่ใช่ไม่กลัวนะ มันกลัวแต่ว่าก็อยากรู้แหละ แต่แบบพอมองแล้วมันก็อยู่ที่เดิม
ขอความชัดเจนหน่อยใช่ไหม
ก็เลยแบบโอ๊ยนอนดีกว่าเว้ยอย่างเงี้ยเหมือน feel เหมือน feel ไป
แม่งถ้าเป็นผีจริงผีตอนนั้นต้องไปซ้อมใหม่เลยนะ
ฟัง
หลอกไม่
หลอกไม่เนียน
ที่แบบว่าไอ้คนเดินลากเท้าไปมาจนแบบกูนอนดีกว่า
ผมก็เห็นอะเห็นตามันค้างแล้ว
ว้ย
มองอะไรวะมองแบบ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
เขาหลวง
ฮะ
เขาหลวงผมไม่เจอเลยนะ
อะไรเขาหลวง
เขาหลวงไม่มีเลย
อันนี้เชียงใหม่
อย่าขอเซ็นเซอร์เดี๋ยวโดน
ครับสวัสดีตอนเช้าครับ อันวันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ เพื่อนยังไม่ตื่นกันเลยครับ มาดูวิวตอนเช้ากันดีครับโหอลังการมาก มองไม่เห็นข้างล่างเลย เดี๋ยวผมจะแผนกล้องให้ดูนะครับ อากาศดีมากครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วยังหนาวอยู่เลยนะครับเช้านี้อันนี้พอดีบอกผิดไปนะครับค่ากางเต็นท์ที่นี่ครับร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยคนละแปดสิบบาทครับห้องน้ำก็สะอาดใช้ได้นะครับพอได้ถ้าไงก็ลองแวะมาแคมปิ้งกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเพื่อนตื่นก่อนเดี๋ยวเราไปขี่เล่นแถวเส้นสันหลังมังกรกันครับอยู่ตรงนู้นตอนนี้เรามาถึงเส้นสันหลังมังกรครับภูทับเบิกที่เขามาขี่รถเล่นกันนะครับนี้ทีมงานกำลังจัดเรียงรถนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนจะลงภูทับเบิกนะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปที่นี่เลยละกันโอเคเอายังครับเอายังครับโอ้ยมีในแบบอยู่คนเดียว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปใหม่นะครับขอปิดคลิปที่นี่แล้วกันนะครับบ๊ายบาย
เอ้ยปิดคลิปเลยเหรอ
ปิดคลิปแล้วที่นี่แหละ
เข้ารถทีละคน
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of With the old plan, they know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan, they know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.